ยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเมื่อไหลบ่า นาไหลลมจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวัง ยมน่านยันโค้งชีมู น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการคนไทยไม่ทิ้งกัน รายการที่จะนำท่านไปพบกับบุคคลหรือองค์กรที่มีส่วนช่วยเหลือพัฒนาประเทศไทยนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ปัญหาหนี้สินนอกระบบเป็นปัญหาเรื้อรังที่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศ และเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินคนในประเทศเรามาช้านานนะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับองค์กรภาครัฐที่มีส่วนช่วยเหลือพัฒนาแล้วก็ปกป้องนะครับผมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนี้นอกระบบครับผมกลับมาพบกับแขกรับเชิญหลัง ที วี ซี ครับผม
เขาให้ใส่ชื่ออย่างเดียว เขาบ่ใส่ตัวเงินให้เห็น
เช่าที่ก็ทำนา พอทำได้ปีก็มาน้ำท่วม ทีนี้เราไม่มีค่าเช่าให้เข้าใช่ไหมล่ะป้าก็ไปกู้ตังค์เข้ามา แค่เซ็นครั้งเดียวนะหมดเลยอ่ะ ที่เราต้องร้องเนี่ยที่เราต้องแบบอยากตายแล้วนะ
ถ้าท่านเป็นลูกหนี้เงินกู้นอกระบบไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำสัญญาที่เอารัดเอาเปรียบหรือถูกทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรมสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม
ปัญหาหนี้นอกระบบที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่น การทำสัญญาปลอม ดอกเบี้ยโหด ทวงหนี้ข่มขู่บังคับทำร้าย ยึดทรัพย์ ใช้อำนาจผู้มีอิทธิพล ฟ้องร้องอย่างไม่เป็นธรรม ปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับ
ท่านสามารถที่จะมาขอรับคำแนะนำขอคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมครับ
ทุกวันนี้ก็มีความสุขที่อยู่บ้านหลังนี้ จะกินก็ได้จะนอนก็ได้
ตอนนี้สบายใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ
ติดต่อเราได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรม
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับพันตำรวจโทวิชัยสุวรรณประเสริฐนะครับผมท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะคดีพิเศษนะครับผมกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเป็นเลขานุการศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมสังกัดกระทรวงยุติธรรมสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับผม ครับท่านวิชัยซึ่งดูแลเรื่องของ ศูนย์ช่วยลูกหนี้โดยตรงเนี่ยนะครับผมอยากจะเกริ่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนิดนึงถึงความเป็นมาของทางศูนย์ครับผม
ครับต้องเรียนว่า ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย เกิดขึ้นมาเนื่องจาก ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ รัฐบาลในสมัยนั้นได้มีโครงการลงทะเบียนหนี้นอกระบบ นะฮะแล้วก็กระทรวงยุติธรรมก็มีบทบาทภารกิจหนึ่งที่จะร่วมในการแก้ไขปัญหาร่วมกับตัวนั้นมีสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีกระทรวงการคลัง มีกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ครับผม
กระทรวงยุติธรรมได้รับบทบาทในการดูแลด้านกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายกับหนี้เงินเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบนะครับ
ครับผม
กระทรวงยุติธรรมได้จัดตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับเพื่อรองรับภารกิจตรงนี้ก็คือศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยศูนย์มีท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่วนผมทำหน้าที่เป็นรองโทษนะเป็นเลขานุการศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ครับ
ครับ ครับผมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากนโยบายส่วนกลางว่าปัญหาหนี้สินนอกระบบในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เป็นที่น่าจับตามองมากเพราะว่าอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งของปัญหาที่อ่าอย่างที่เราทราบกันคือเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นพื้นฐานของปัญหาทุกอย่างในในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวครอบครัวหรือว่าเรื่องของสังคมโดยรวมเนี่ยนะครับผม สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ที่เรามีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย มีความมากน้อยแค่ไหนครับที่เรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยกระทบประเทศไทยในภาพองค์รวมครับผม
ครับ ในผมก็จะย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับที่มีโครงการลงทะเบียนหนี้นอกระบบเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยมีมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากหนี้นอกระบบเนี่ยมาลงทะเบียนประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนราย
หนึ่งล้านสองแสนรายเลยครับครับผม
ครับหนึ่งล้านสองแสนรายนะครับ ซึ่งในช่วงแรกที่ภาครัฐเข้าไปดูเนี่ย ช่วยเหลือได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับในการแก้ไขปัญหา
หมายถึงว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันเป็นเพราะว่า ทรัพยากรแล้วก็ความพร้อมด้วยป่ะครับ
เรื่องเป็นเรื่องของคุณสมบัติของตัวประชาชนที่มาขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่า รัฐไม่ได้สนับสนุนการเงินกับทุกคน
ครับ
นะครับต้องดูคนที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือได้
ครับ
นะฮะก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วที่เหลือตกค้างอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะทำอย่างไรนะครับแล้วก็
ครับ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ภาวะเศรษฐกิจก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะส่งผลกระทบกับ คนกลุ่มนี้และคนใหม่ที่จะเข้ามาสู่ที่เข้าสู่วังวนของปัญหาหนี้นอกระบบอีก
ครับผม
นะครับก็ ก็มี คือปริมาณเนี่ยเราเราเราไม่ไม่ไม่ได้ จัดทำสถิติไว้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูดูความรุนแรงปัจจุบันเนี่ยมันมีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเมื่อต้นเดือนตุลาเนี่ยก็มีเรื่องคุณป้ารายหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีนะจุดไฟเผาตัวตายจุดไฟจุดไฟโทษนะจุดไฟเผาตัวเองนะอันนี้คือปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ถ้าตามข่าวในหนังสือพิมพ์จะพบว่า มีชาวบ้านจังหวัดตากผูกคอตายเพื่อหนีปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความรุนแรงมาตลอดอย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมแสดงว่าตรงนี้นี่ เรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นไปตามกลไกเศรษฐกิจณปัจจุบันว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย คนเป็นหนี้นอกระบบก็มากขึ้น ตรงนี้เนี่ยถ้าความเข้าใจของหนี้นอกระบบของคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากขึ้นเหมือนนักกฎหมายนะครับผมอยากจะทราบว่าทำไมคนเราถึงนำตนเข้าไปอยู่ในในเรื่องของหนี้นอกระบบตรงนี้ครับผมทำให้เกิดปัญหาจำนวนมากขนาดเป็นล้านคนที่มาขอความช่วยเหลือตรงนี้ครับ
เอ่อคงคงต้องดูในในในภาพรวมของปัญหา
ครับ
นะครับ เอ่อปัญหานี้ระบบส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากจากภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับสองเนี่ยเกิดจาก เอ่อตัวของ ตัวของประชาชนเองตัวของลูกหนี้เองนะครับอาจจะเป็นเรื่องเรื่องของของพฤติกรรมในการบริโภคก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับผม
เอ่อในในในส่วนของภาพรวมระบบเนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงนะครับคงเป็นเป็นเรื่องของนโยบายของภาครัฐที่เข้าไปแก้ไขปัญหานะครับในเชิงในเชิงนโยบายนะครับ แต่ที่กระทรวงยุติธรรมเข้ามาดูเนี่ยคงมาดูในเรื่องของ ของตัวประชาชนที่เป็นลูกหนี้นะครับที่ว่าเราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
เราก็ต้องดูว่า ในส่วนที่เขาเป็นหนี้เขาเป็นหนี้เกิดจากอะไร
ครับ
เกิดจากความจำเป็นเกิดจากความฟุ้งเฟ้อ
อืม
นะครับหรือเกิดจากการพนัน
ครับ
นะครับก็ต้องเข้าไปดู
ครับผม
นะครับ
ครับซึ่งตรงนี้เราก็ดูเป็นเคสเคสไปใช่ไหมครับผมอย่างที่ท่านเรียนให้ทราบคือ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทันทีแต่ว่า ที่เหลือนี่อาจจะเป็นเรื่องของ ภาพรวมว่าเอ้ยเขาเป็นปัญหาเรื่องเงินเนี่ยมันเรื่องเงินเกี่ยวกับอะไร ตรงนี้ต่างหากที่ว่าเป็นจุดสำคัญแล้ว การที่ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าเออเราสามารถที่จะไปขอกู้ยืมเงินจากแบงค์ได้ถ้ามีความจำเป็นหรือว่าจะเป็นไอ้ car for cash ที่แบบเอารถไปแลกเพื่อเงินสดที่จะมาได้รวดเร็วเนี่ย
ครับ
ทำไมคนที่นำตนไปถึงหนี้นอกระบบที่แบบทำให้ชีวิตเขาต้องพัวพันอยู่กับเรื่องของมีเจ้าหนี้มาตามถึงขั้นบางราย ฆ่าตัวตายตรงนี้เนี่ยทำไมก็ถึงไม่สามารถจะไปอยู่ในระบบได้ครับท่าน
เอ่อปัญหาปัญหาส่วนหนึ่งของของคนที่เป็นหนี้นอกระบบคือปัญหาที่เขาบอกจะพูดถึงตลอดว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนภาครัฐ
ครับ
ได้หรือแหล่งแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้ เพราะว่าสถาบันการเงินเนี่ยเขาอาจจะมีหลักเกณฑ์ เพราะว่าเขาก็มีความเสี่ยงในการที่จะปล่อยกู้ใช่ไหมครับ
ครับ
หลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้คนเนี่ยไม่สามารถจะเข้าสู่ได้เนื่องจากความสามารถนะครับส่วนหนึ่งจะเรื่องความสามารถสอง เรื่องรายได้เรื่อง อาจจะบางบางรายอาจจะติดเครดิตบูโรนะครับ
ครับผม
ในการที่จะเข้าสู่สถาบันการเงินนะแต่ว่านอกระบบเนี่ย สามารถที่จะ ติดต่อได้เร็วนะอนุมัติได้เร็วขอได้เร็วนะครับเพียงแต่ว่า
ไม่มีไม่ต้องมาปู๊บ background อะไรกัน
ครับ ใช่ครับแต่ว่าปัญหาคือเรื่องของการทวงหนี้ติดตามทวงหนี้เท่านั้นเองที่มีปัญหา นะครับ
ครับ
หนี้นอกระบบที่ผมพูดถึงนอกจากปัญหาเรื่องเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วเนี่ยปัญหาที่เราที่เราทำงานแล้วเราเจอเนี่ยก็คือเรื่องของการการติดตามทวงหนี้
ครับ
นะครับการเอารัดเอาเปรียบต่างๆในเรื่องของการทำสัญญา
ครับ ครับ
นะครับเขาก็จะมีรูปแบบเจ้าหนี้ก็จะมีรูปแบบในการที่จะ เอารัดเอาเปรียบอย่างเช่นการทำสัญญาเปล่าเป็นต้นหรือว่าการให้ให้เซ็นลอยไว้
ครับ
เซ็นลอยไว้หรือเซ็นในจำนวนเงินที่ สูงกว่าได้รับจริงนะฮะก็เป็นก็เป็นเป็นกลโกงของของเจ้าหนี้ในการที่จะเอารัดเอาเปรียบนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
เอ่อเรื่องการฟ้องร้องอย่างไม่เป็นธรรมนะครับหรือเรื่อง เรื่องการบังคับคดีนะครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของของของเจ้าหนี้ในการที่จะมาบังคับคดีกับลูกหนี้
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปัญหา
ครับผม
ปัญหาที่เราเข้าไปดูแลนะครับ
ครับผมซึ่งปัจจัยมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าความรู้เท่าไม่ถึงการในเรื่องของกฎหมายนะครับผมความจำเป็นเพราะว่าเอ่อไม่สามารถที่อยู่ในระบบได้เพราะว่าอ่าเครดิตในเรื่องของเครดิตที่ว่าอ่าไม่มีอาจจะไม่มีสินทรัพย์พอที่จะไปกู้แบงก์หรือว่าจะไปทางภาครัฐก็อาจจะไม่มีอ่า
ครับ ใช่ครับ
องค์ความรู้พอที่จะหาทางไปได้ก็เลยไปอยู่ในเรื่องของนอกระบบแทน
ครับ
ซึ่งกลายเป็นปัญหาที่ทางด้านอ่าหน่วยงานได้เข้ามามีส่วนช่วยเหลือ
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ย ตอนที่เราเข้ามา จนถึงทุกวันเนี่ย เรา มีการมองเห็นปัญหาที่ชัดเจนขึ้นไหมครับหรือว่าเรามองเห็นว่าปัญหาเนี่ยมากขึ้นเราต้องทำงานมีการร่วมมือกับ network ของของฝั่งกฎหมายหรือว่าฝั่งภาคเอกชนภาครัฐหรือว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยพอจะควบคุมได้อยู่ตอนนี้สถานการณ์องค์รวมเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อคือคือในในส่วนของเรานะครับในการทำงานเนี่ย
ครับ
บางบางบางครั้งเนี่ยตัวตัวเจ้าหนี้เองเนี่ย เขาไม่รู้ไม่รู้ถึงถึงหน่วยงานเราในการจะให้ความช่วยเหลือนะครับเราจะเน้นในเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับให้เขารู้นะครับทั้งช่องทุกช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสารกับเราในการให้ความช่วยเหลือนะครับ
ครับผม ครับ
การทำงานผมก็อยากพูดถึงการทำงานก่อนจะถึงสู่ network นะครับว่าเราทำงานอะไรบ้างนะฮะ หลังจากเราเราได้รับเรื่องแล้วเนี่ยเราจะมีการทีมงานเข้าไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนะครับเพื่อให้ความเพื่อดูว่าในแต่ละเรื่องเนี่ย เขาได้รับผลกระทบในเรื่องอะไรแล้วจะเราจะให้ความช่วยเหลือในด้านใดได้บ้างนะครับ
ครับผม
บางเรื่องเนี่ยอาจจะเขาอาจต้องการขอแหล่งเงินทุนนะเราจะมีการประสานสถาบันการเงินให้นะครับ
ครับผม
บางเรื่องเนี่ยเขา เขา เขาเสียเปรียบทางด้านกฎหมายนะฮะเราต้องเอานักกฎหมายเข้าไปดูดูว่าเราจะช่วยเขาได้อะไรในเรื่องไหนนะฮะอย่างเช่นเราตรงนี้เราต้องดูว่าอยู่ในชั้นไหนบ้างนะอย่างเช่นชั้นทำสัญญา
ครับ
ชั้นทวงหนี้หรือชั้นถูกฟ้องแล้ว
ครับ อันนี้ก็แล้วแต่เคสไปใช่ไหมครับ
แล้วแต่เคสนะครับก็ก็เป็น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 วิธีการในการทำงานนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าแล้วเราทำงานกับภาคส่วนอื่นด้วยไหมนะครับ ผมเรียนว่าของของของคณะทำงานเราเนี่ยมีมีนิติกรประมาณยี่สิบคน นะครับแล้วมีข้าราชการประมาณหกคน เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยขาดไม่ได้คือเราต้องมี network ในการทำงานนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ก็มี
ครับ
network มาตลอดนะครับในเรื่องของการทำงานก็อย่างเช่นของของสถาบันการเงินก็มาร่วมมือกับเราในการทำงานนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมอื่นก็มาช่วย
ครับผม ครับผม
มาทำงานร่วมกัน
ครับเพราะว่าเราอ่าต้องการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าได้เป็นภาคท้องถิ่นเนี่ยเพื่อเป็น
นะครับ
partner กับเราอย่างที่ท่านเรียนทราบแล้วก็คือทรัพยากรเราก็มีจำกัดนะครับผมทางภาครัฐ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ย ผลตอบรับที่ได้มาเนี่ยตอนนี้เป็นที่น่าพึงพอใจไหมครับ มาสมมุติเรามาดูถึงเรื่องภาพรวมว่าผลตอบรับตั้งแต่เราเริ่มทำงานมาเนี่ยเป็นที่พึงพอใจของทางภาครัฐหรือเปล่า
เอ่อผมคือตอบรับจากจากจากภาคราชการด้วยกันเนี่ย
ครับ
ผมผมถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ คือของเราเนี่ยเริ่มจากศูนย์นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราไม่ใช่หน่วยงานหลักนะครับเป็นหน่วยงานเฉพาะกิจที่ทำงานมานะครับแต่ปัจจุบันนี้หน่วยงานภาครัฐอื่นนะก็มีเสียงตอบรับที่ดีในการที่จะ
ครับ
เห็นว่าเรามีบทบาทสำคัญนะครับอย่างเช่นการการประชุมเพื่อแก้ปัญหาในระดับประเทศเราก็มีส่วนในการที่จะเข้าไปดูตรงนั้นนะครับแล้วก็ เรื่องที่หน่วยงานอื่นได้รับเรื่องร้องเรียนเขาก็ส่งมาที่เรา
ครับ
อย่างเช่นร้องเรียนที่สำนักนายกเขาจะส่งมาที่เราเพราะเราเป็นเป็นเป็น
ครับผม
หน่วยงานที่ทำเรื่องปัญหาหนี้โดยตรง
ครับ
นะครับกับหน่วยงานภาคประชาสังคมอื่น ภาคเอกชน
ครับ
ก็ให้ความร่วมมือกับเราดีมากนะครับทั้งทั้งเรื่องขององค์ความรู้ วิทยากรที่จะแลกเปลี่ยนกันหรือกระบวนการต่างๆที่จะทำงานร่วมกันเนี่ย
ครับ ครับ
ได้รับการตอบรับดีมากภาคประชาชนนะครับ การรับแจ้งข้อมูลหรือการการรับเรื่องร้องเรียนเนี่ย ก็มีประมาณเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราก็ก็ช่วยได้อย่างเป็นรูปธรรม
ครับ ครับผม ครับซึ่งตรงนี้ในการตอบรับเป็นเพราะว่าเราทำงานเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้โดยตรงนะครับผม
ครับ
ซึ่งเป็นการทำงานกับประชาชนเนี่ยตอบรับก็เลยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเอิ่มเราได้คุยกันก่อนหน้านี้คือ เราเป็นเหมือนหมอเฉพาะกิจแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเราดูความแตกต่างระหว่างหลายกระทรวงในในกระทรวงยุติธรรมหลายกรมนะครับผม แล้วดูว่าเออมันแตกต่างจากกรมไหน อย่างเช่นกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเราเป็นหมอเฉพาะกิจที่ดูแลในเรื่องของการดูแลหนี้นอกระบบ ซึ่งในเมืองไทยนี่เป็นปัญหาที่รุนแรงและเรื้อรังมาก ครับผมท่านผู้ชมครับ หลังจากเรากลับมาพักเบรกสักครู่จะมาสนทนากันต่อในเรื่องของหนี้นอกระบบและองค์กร
เขาให้ใส่ชื่ออย่างเดียว เขาบ่ใส่โตเงินให้เห็น
เช่าที่เขาทำนา พอทำได้ปีก็มาน้ำท่วม ทีนี้เราไม่มีค่าเช่าให้เข้าใช่ไหมล่ะป้าก็ไปกู้ตังค์เข้ามา แค่เซ็นครั้งเดียวนะหมดเลยอ่ะ ที่เราต้องร้องเนี่ยที่เราต้องแบบอยากตายแล้วนะ
ถ้าท่านเป็นลูกหนี้เงินกู้นอกระบบไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำสัญญาที่เอารัดเอาเปรียบหรือถูกทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรมสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม
ปัญหาหนี้นอกระบบที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่น การทำสัญญาปลอม ดอกเบี้ยโหด ทวงหนี้ข่มขู่บังคับทำร้าย ยึดทรัพย์ ใช้อำนาจผู้มีอิทธิพล ฟ้องร้องอย่างไม่เป็นธรรม ปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับ
ท่านสามารถที่จะมาขอรับคำแนะนำขอคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมครับ
ทุกวันนี้ก็มีความสุขที่อยู่บ้านหลังนี้ จะกินก็ได้จะนอนก็ได้
ตอนนี้สบายใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ
ติดต่อเราได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรม
ครับผมเรากลับมาอยู่กับศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมครับผม เราคุยกันค้างถึงเรื่องของการดำเนินงานนะครับผมว่าต่อไปนี้เนี่ยตามนโยบายของทางรัฐบาลและทางของกระทรวงยุติธรรมเองแล้วเนี่ยทางด้านศูนย์จะมีหน้าที่ดำเนินการอย่างไรในการที่จะช่วยเหลือประชาชนที่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบครับผม
ครับเอ่อคงเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ ในเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เอ่อเราเราจะพบว่าปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำในหลายด้านนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมนะด้านด้านการเข้าถึงความเป็นธรรมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำของสังคมนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ในใน ในภารกิจที่เราจะทำนะครับเราจะลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ
ผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญเป็นอยู่ในภารกิจของกระทรวงยุติธรรมโดยตรง
ครับ
นะฮะหนึ่งเนี่ยเราจะทำทำอย่างไรให้คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบเนี่ยเขาเขาสามารถมาแจ้งข้อมูลกับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเข้าไปเข้าไปให้การช่วยเหลือได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับการ การรับแจ้งข้อมูลนะครับอะไรที่อยู่ในบทบาทของของศูนย์เราก็จะดำเนินการนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆอย่างเช่นศูนย์ดำรงธรรมซึ่งมีบทบาทสำคัญ ในการแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่น
ครับผม
นะครับก็ก็จะมีการประสานงานกันหรือของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าอะไรที่อยู่ในบทบาทของของ ของศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้เราก็จะดำเนินการอย่างอย่างอย่างทันท่วงทีนะครับอันนี้คือเรื่องของ
ครับผม
ของการการช่วยเหลือนะครับ
ครับผม
เอ่อเราจริงๆเราเน้นเน้นในช่วงช่วงแรกเนี่ยคงจะเน้นการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ให้กับกลุ่มกลุ่มชาวบ้านที่ตกเป็นลูกหนี้เงินกู้นอกระบบ
ครับผม
ทั้งที่ผมพูดถึงในชั้นในชั้นก่อนฟ้อง ในชั้นทำสัญญา นะฮะหรือหรือหรือชั้นฟ้องนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถจะแจ้งข้อมูลเบาะแสได้นะครับแล้วก็ถ้า
ครับผม
ถ้าเราแจ้งรับรู้ได้เร็วเนี่ยมันก็สามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือได้เร็ว
ครับผม
นะครับนี่คือคือเรื่องแรกเรื่องการให้ความช่วยเหลือนะครับสองเนี่ยเรามองว่าการป้องกันเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
ในการที่จะไม่ให้
คือก่อนที่จะเข้ามาในระบบหนี้
ครับ
ครับผม ก่อนที่จะไปเป็นหนี้เนี่ย ก็ต้องป้องกันเรื่องความรู้เรื่องหนี้ก่อน
ใช่ใช่ครับ เราจะทำยังไงให้เขาเขาทำสัญญาแล้วไม่ไม่เสียเปรียบนะครับ
ครับ
เขาถูกฟ้องแล้วเขารู้นะเขาต้องต้องต้องทำอะไรได้บ้าง
ครับผม
นะครับถูกฟ้องต้องทำยังไงนะฮะไม่ใช่ว่าเอาหมายศาลไปทิ้งแล้วไม่ทำอะไรเลย
ครับ
นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะฮะตรงนี้เนี่ยเราเน้นเน้นให้ความรู้กับประชาชน นะครับใน ในจังหวัดที่มีความรุนแรงของปัญหา
ครับ
นะครับเราเราก็สำรวจจังหวัดไหนบ้างนะครับที่มี ลูกหนี้ถูกบังคับคดีมากที่สุด
อันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมครับผม
เป็นกลุ่มเสี่ยงครับเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเราเน้นเน้นความรุนแรงของปัญหาเป็นหลักนะครับเน้นกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เราก็จะไปจัดกิจกรรมให้ความรู้นะครับให้ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญานะครับ การ ต่อสู้คดีในชั้นศาลนะครับ หรือในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับผม
นะครับหรือการเข้าให้เขารู้ถึงบทบาทของกระทรวงยุติธรรมในการที่จะแก้ไขปัญหาในการที่จะให้ความช่วยเหลือเขาได้นะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้คือคือบทบาทเป็นการเชิงรุกในการที่จะให้ให้ความรู้กับประชาชน นะครับ ในโครงการตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าโครงการเพิ่มศักยภาพประชาชนทางด้านกฎหมายและการเข้าถึงความเป็นธรรม
ครับ
ซึ่งปีหนึ่งเราจัดสิบครั้ง
อืม
ปีนี้เราจัดสิบครั้งนะครับ
ทั่วประเทศไทยนะครับผม
ครับสิบจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีมีจังหวัดย่อยบ้างถ้าถ้ามีความรุนแรงอย่างเช่นจังหวัดลพบุรี
ครับผม
อย่างเช่น รายป้ารายหนึ่งที่ที่ที่ผมได้พูดถึงนะครับตรงนี้เราก็จะไปไปจัดกิจกรรมด้วยอาจจะเป็นเป็นเป็นเอ็กต้าขึ้นมา
ครับผม อ๋อ ตรงนี้คือเราเข้าไปสำรวจกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับผม
ครับ
สำรวจภาพรวมในจังหวัดตามพื้นที่เลย เป็น localize ดูเป็นพื้นที่
ครับ
แล้วค่อยลงไปตอบโจทย์ณตรงนั้น
ใช่ครับ
ครับผม ซึ่งตรงนี้ทำงานทั้งด้านรุกและด้านรับ ด้านรุกก็คือให้ความรู้เพื่อไม่ให้คนตกไปอยู่ในระบบนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ ครับ
ด้านรับก็คือตกแล้วทำยังไงให้ อ่า ตกดูแลมันให้ดีที่สุดในเรื่องของว่าเราเป็นหนี้เนี่ย จะห้ามแบบว่าไปฉีกหมายศาลทิ้ง
ครับ
หรือว่าห้ามแบบว่าแบบเอ้ยหนีเจ้าหนี้ไปเลย แล้วตรงนี้เนี่ย อ่า การดำเนินงานเนี่ยครับผม ควบคู่กันไป อ่า แล้วการดำเนินงานร่วมกับส่วนอย่างที่เราคุยค้างไว้เมื่อกี้นี้คือเรื่องของ อ่า กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยครับผมได้มีการทำงานประสานงานข้ามองค์กรไหมครับ เพื่อที่จะให้ศักยภาพ อ่า ทางด้านศูนย์มีมากขึ้น
ศูนย์ศูนย์ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นหน่วยงานกลางของกระทรวงยุติธรรมในการที่จะประสานกับกับหน่วยงานภายนอกอื่น อย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และประโยชน์ในการที่จะประสานกับหน่วยงานในในกระทรวงการกระทรวงยุติธรรมด้วยกันอย่างเช่นกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพที่พูดถึงนะครับกรมบังคับคดีหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับถ้าพูดถึงถึงถึงกรม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยถือว่ามีมีบทบาทภารกิจสำคัญในการที่จะ ทำงานสนับสนุนและเกื้อกูลกันนะครับเพราะว่า บางบางบางเรื่องเนี่ย เอ่อเขาจำเป็นต้องต้องลูกหนี้จำเป็นต้องมีทนายความนะครับต้องมีค่าธรรมเนียมศาล มีค่าเดินทาง เพราะฉะนั้นเราต้องส่งต่อนะฮะเราต้องส่งต่อให้กับกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
อืม
ในการที่จะสนับสนุนทนายความในการสนับสนุนเงินตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับผม ตรงนี้ดีมากเลยครับ แสดงว่าเราเป็นคนรับเรื่องมาแล้วส่งไม้ต่อเพื่อให้ผลสุดท้ายประชาชนได้รับความเป็นธรรมที่ดีที่สุด ตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำเลย ใช่ไหมครับผม ซึ่งกระทรวงยุติธรรมได้ดูแล
ครับ
ในระบบเนี้ยตั้งแต่ต้นยันจบเลยทีเดียว
ครับ
เพื่อประชาชนไทยได้รับความยุติธรรมที่สูงที่สุดครับ วันนี้ เวลาของเราใกล้จะหมดแล้ว ก็จะต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจโทวิชัยสุวรรณประเสริฐนะครับผม ท่านเป็น ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะคดีพิเศษนะครับผมกรมสอบสวนคดีพิเศษและเลขานุการศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมขอบคุณท่านมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมา พบกับศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ ได้ในโอกาสต่อไปนะครับผมเพราะว่าเรื่องของหนี้สินนอกระบบเนี่ยเป็นเรื่องที่ประเทศเรา ได้อย่างที่เรียนมาทราบแล้วก็คือได้เป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่เกาะกินนะครับผมสังคมเรามาอย่างยาวนานนะครับผมเราจะมารับรู้เรื่องของกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายของหนี้นอกระบบนะครับผมในโอกาสต่อไปอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม